สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Lady Society สัปดาห์นี้นะคะบอกเลยว่าห้ามพลาดโดยเด็ดขาดโดยเฉพาะสายมูทั้งหลายนะคะเพราะว่าสัปดาห์นี้ค่ะเกมจะพาคุณผู้ชมนะคะมาเจาะลึกนะคะว่าทำไมแม่สิตางนะคะเน็ตไอดอลคนดังเนี่ยถึงได้ฮอตขนาดนี้เพราะว่าเกมนะคะแอบไปสืบทราบมาว่าแม่สิตางเนี่ยเขาแอบไปบูชาของดีของเด็ดมานั่นเองแต่ว่าของดีของเด็ดนั้นจะคืออะไรนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมค่ะตามเกมขึ้นไปบริเวณด้านบนของสำนักงานของอาจารย์ไพโรจน์กันดีกว่าค่ะมาค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเกมก็ได้เข้ามาอยู่ในห้องเขียนผ้ายันของอาจารย์ไพโรจน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปถามอาจารย์กันดีกว่าค่ะว่าอักขระอะไรบ้างที่อาจารย์เนี่ยเขียนไปให้กับเน็ตไอดอลชื่อดังนะคะอย่างแม่สิตางเนี่ยพอเขียนไปเสร็จโอ้โหคุณผู้ชมอย่างที่ทุกคนเห็นว่าปังจริงๆเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับอาจารย์กันดีกว่าค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ก่อนอื่นเลยวันนี้ที่หนูมาเนี่ยเป็นเพราะหนูเนี่ยอยากจะมาสืบทราบมากๆเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม่สิตางเนี่ยเขาดังเนี่ยพอเขาได้รับบูชาผ้ายันต์อาจารย์ไป
ครับ
มันมีที่มาที่ไปไงบ้างคะอาจารย์
ดวงเขาจะดังอยู่แล้วมั้ง
<laughs> แต่หนูเห็นว่าเขาได้มีการติดต่อเข้ามาเหรอคะอาจารย์คะ
ครับก็ สั่งผืนผ้ายันต์มาล่วงหน้าก่อนหน้านั้นหลายเดือนอยู่ แล้วก็ส่งวันเดือนปีเกิดมาแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วก็เน้นในเรื่องของการงานการเงินเป็นหลัก
ค่ะ
นะก็เขียนให้
ค่ะแล้วอันนี้แม่สิตางได้ติดต่อมาที่อาจารย์โดยตรงหรือว่าติดต่อมายังไงอะคะอาจารย์คะ
มี เป็นลูกศิษย์พามา
อืม
โดยส่วนตัวกับอาจารย์ ไม่รู้จักกัน
อืม
ครับ
ค่ะก็คือมีได้ติดต่อผ่านทางลูกศิษย์ของอาจารย์มาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่น้องปุ้มน้องแอนน่ะพามาจ้ะ
แล้วพอถึงวันจริงที่เขาได้มาเนี่ยอาจารย์ขาแอบถามสักนิดนึงอาจารย์ได้ใส่อักขระอะไรไปบ้างคะเพราะแม่สิตางเนี่ยเขาบอกตลอดเลยว่าเขาเฮงแล้วก็ปังแบบสุดๆเลยค่ะอาจารย์
ครับ วันที่ขอเข้ามาพบก็ เขาก็บอกอยู่ว่าเขา ดวงดีมากๆเลย
ค่ะ
เออก็ ตามที่เขียนไปให้ก็เป็นการเปิดดวงนะแล้วก็หนุนดวงเปิดแล้วก็หนุนดวงชีวิตก็ดีขึ้นดีขึ้นโดยใช้พระคาถา
ค่ะ
หลักๆเลยก็คือนะโมพุทธายะ
ค่ะ
นะแล้วก็อิสวาสุ แล้วก็อุอากาสะหัวใจเศรษฐี
ค่ะ
แล้วก็วนรอบทั้ง10ทิศด้วยพระคาถาหัวใจพระศิวลีก็คือณชาลีติเน้นในเรื่องของโชคลาภการเงินการงานแล้วก็ยังมีณอีกตัวหนึ่งเป็นณ วนณเวียนณหลงไหลณเมตตาณโมทยะเน้นในเรื่องของให้เมตตา ก็น่าจะเหมาะกับการแสดงของเขาเนาะ
ค่ะ
ก็ดีขึ้นดีขึ้น
แล้วคือพอวันนั้นนะคะอาจารย์ขาหนูแอบเห็นในไลฟ์สดของลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยแหละแล้วมันเกิดประเด็นคำถามขึ้นมาค่ะอาจารย์ขาว่าจริงๆแล้วอาจารย์เนี่ย
จ้ะ
ดูดวงด้วยหรือเปล่าคะเพราะว่าแอบเห็นในไลฟ์สดมีการแบบว่าให้แม่สิตางแบมือให้ดูด้วย
ไม่ได้ดูดวง
ค่ะ
ไม่ได้ดูดวงอาจารย์เขียนผ้ายันต์เพื่อหนุนดวงเฉยๆเปิดดวงเฉยๆหลายคนก็คิดว่า
อื ม
เห็นเอาวันเดือนปีเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะก็คิดว่าอาจารย์จะดูหมออาจารย์ไม่ได้ดูหมอ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
ค่ะอาจารย์ขาและทีนี้มาถามถึงประเด็นตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่ไม่ได้เกิดวันเดือนเขาเรียกว่าวันเดียวกับแม่สิตางในตัวอักขระเนี่ยค่ะอาจารย์ขามันมีส่วนเลือกไหมคะว่าแบบว่าคนเกิดวันนี้จะต้องเน้นอักขระตัวนี้หรือว่าทุกอักขระสามารถเข้ากับได้ทุกวันอยู่แล้ว
จ้ะ ครับ มันเข้าได้กับทุกวันอยู่แล้วเพียงแค่ว่า เขาจะเน้นเรื่องอะไรในการเขียนผ้ายันต์
ค่ะ
คนที่เกิดวันเดือน ตรงกันแต่เวลาจะไม่ตรงกันนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ทำอาชีพต่างกัน
ค่ะ
เพราะนั้นก็ เขาก็มีความต้องการของแต่ละคนว่าเขาอยากจะเน้นเรื่องอะไรบางคนก็เน้นเรื่องความรัก
ค่ะ
บางคนก็เน้นเรื่องการเงินการงาน
ค่ะ
บางคนก็เน้นเรื่องครอบครัวเพราะว่าทะเลาะเบาะแว้งก็ต้องเป็นการปรับธาตุ
อื ม ค่ะ
หนุนดวงเขาเพื่อให้มันเข้ากันได้
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ที่อาจารย์เขียนก็คือจะเน้นในเรื่องของการเงินการงาน แล้วก็ โชคลาภเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
<laughs> โชคลาภนี่เยอะ
ค่ะ
ครับ
ก็คือจริงๆแล้วคือในผ้ายันต์หนึ่งผืนเนี่ยสามารถรวมทุกเรื่องไว้ได้หมดเลยใช่ไหมคะอาจารย์สามารถเขียนรวมได้ทั้งหมดเลย
ถ้า ครับก็
แต่หรือถ้าใครอยากจะเน้นเป็นพิเศษก็ได้
ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นพิเศษมากกว่า
อืม
เพราะในผืนผ้ายันต์ก็จะมีองค์รวมครบอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่จะเน้นเรื่องอะไรก็จะใส่พระคาถา
ค่ะ
นั้นๆให้จำนวนรอบจำนวนชั้นมากขึ้นนะแล้วก็ใส่ณ
อืม
ทั้ง108ลงไปให้เข้ากับวันเดือนปีเกิดเขา
ค่ะ
ครับ
อาจารย์คะและหนูแอบเห็นผ้ายันต์ของแม่สิตางตัวลายเส้นที่อาจารย์ได้วาดไปเนี่ยมันมีสีฟ้าซึ่งแน่นอนแหละว่าแม่สิตางเนี่ยเป็นคนที่เกิดวันศุกร์แต่ในบางคนล่ะคะอาจารย์ที่เกิดวันศุกร์ก็จริงแต่ไม่ชอบสีฟ้าสามารถใช้สีอื่นในการมาหนุนดวงได้ไหมคะ
ครับ ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเขียนไว้ตามความรู้สึกนะ
อืม
มันก็จะออกมาเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้น อาจจะไม่ได้สีฟ้าก็ได้อาจจะเป็นสีเงินสีทองก็ได้
ค่ะ
นะส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ลงสีทุกคน
ค่ะ
ครับ
แล้วที่แม่สิตางบูชาไปนี่เป็นขนาดที่เท่าไหร่คะอาจารย์คะ
ขนาด50 คูณ 50 เซนก็เท่าผืนนี้เลย
อืม ค่ะ
ครับ
อาจารย์คะแล้วหนูเห็นว่าในผ้ายันต์จริงๆแล้วที่อาจารย์ได้ให้บูชาเนี่ยมันก็จะมีในวาระพิเศษต่างๆไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ก็ บางคนก็อยากใส่ โลโก้บริษัทก็เอาโลโก้บริษัทมาเป็นหัวใจก็ได้
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะคะอาจารย์คะคือสามารถใส่โลโก้บริษัทได้ด้วย
ได้แล้วก็ใส่บางคนก็นับถือองค์เทพต่างๆอย่างเช่นองค์พญานาคองค์พระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ใส่ให้ได้เพราะว่าเป็นการเวลากราบไหว้บูชาก็ครั้งเดียวเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะทีนี้นะคะหนูอยากให้อาจารย์ช่วยพูดกับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่สักนิดนึงเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าที่เรากำลังมาสัมภาษณ์อาจารย์เนี่ยบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องงมงายแต่คือจริงๆแล้วเนี่ยทุกเรื่องราวนะคะคุณผู้ชมค่ะมันขึ้นอยู่กับความศรัทธาถ้าคุณมีศรัทธาปาฏิหาริย์ก็จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนทีนี้เกมเลยอยากให้อาจารย์ช่วยฝากถึงคนที่กำลังลังเลสักนิดนึงค่ะ
ครับ ครับก็มันเป็นเรื่อง ความเชื่อมาตั้งแต่โบราณ ตั้งแต่แม่ทัพนายกองนะจนถึง พระมหากษัตริย์ในยุคโบราณนะแล้วก็ประชาชนทั่วไป จนถึงปัจจุบันเนี่ย ไม่ว่าเราจะเปิดร้านค้าเราก็จะให้พระมาเจิมก็เป็นอักขระเลขยันต์นะฮะ
ค่ะ
ทุกบ้านอาจารย์เชื่อว่ายังมีผืนผ้ายันต์อยู่ทุกบ้านนะฮะเพราะฉะนั้นอาจารย์เชื่อว่า
ค่ะ
พระคาถาอักขระเลขยันต์ต่างๆเนี่ยยังอยู่คู่กับคนไทยไปอีก100 ปีอีก1,000 ปีก็ยังอยู่คู่คนไทยเพราะว่ามันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจไว้เวลาเราจะไปไหนมาไหนหรือจะไปค้าขายก็ไว้เป็นกำลังใจ นะครับ
ค่ะโอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเกมก็ต้องขอรบกวนเวลาอาจารย์เพียงเท่านี้นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วคุณผู้ชมค่ะยังไม่หมดค่ะเพราะว่าเกมนะคะจะไปคุยกับเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะเป็นเหมือนต้นเรื่องเลยละกันที่ว่าทำให้แม่สิตางเนี่ยได้มาบูชาผ้ายันกับอาจารย์ไพโรจน์นะคะนั่นก็คือลูกศิษย์ของอาจารย์ทั้งสองคนนั่นเองแต่ว่าลูกศิษย์ทั้งสองคนนี้นะคะเขาจะหน้าตาเป็นยังไงและเขาจะมีเคล็ดลับในการบูชาผ้ายันยังไงบ้างเดี๋ยวตามเกมไปคุยกับลูกศิษย์ทั้งสองท่านกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ปุ้มค่ะ
สวัสดีค่ะแอนค่ะ วันนี้นะคะแอนก็จะมาเล่าที่มาที่ไปค่ะของแม่สีตังนะคะว่าเข้ามาเฮงมาปังได้อย่างไรนะคะ หลังจากที่แม่สีตังค่ะได้ฝากดวงนะคะ แล้วก็ติดต่อเข้ามาทางเราสองคนนะคะ เป็นผู้ดูแลค่ะ แค่ฝากวันเดือนปีเกิดมานะคะ แม่สิตางก็ได้รับเรื่องราวดีๆมาอยู่แล้วค่ะนะคะ จนกระทั่งวันนี้แม่สิตังได้รับผืนมหายันไปบูชาแล้วนะคะ แอนก็ได้มีการติดตามนะคะ ว่าแม่สิตางบูชาเป็นยังไงมั่งนะคะ ก็ได้รับข่าวดีมากมายเลยนะคะ
ส่วนถึงนะคะวิธีบูชานะคะว่าการที่บูชาแล้วมีอะไรดีๆเข้ามาเนี่ย ทำอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ตั้งแต่วินาทีแรกที่บูชาก็คือการจองคิวนะคะ ปุ้มจะแนะนำให้ตั้งจิตอธิษฐานเข้ามาเลยว่าเราตั้งจิตอธิษฐานมาเลยว่าเราบูชาแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็รอคิว ส่วนใหญ่ก็มีปาฏิหาริย์ดีๆเข้ามาก่อนที่จะได้รับยันนะคะ หลังจากที่ได้รับยันมาสู่มือแล้วนะคะ วิธีบูชาง่ายๆค่ะนะคะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ ก็คือท่องนะโม3จบนะคะ อธิษฐานจิตแล้วก็ขอพรที่ปรารถนาได้เลยค่ะนะคะ วิธีติดตั้งก็คือติดตั้งไว้ที่หิ้งพระหลังโต๊ะทำงานนะคะ ก็สามารถที่จะส่งพลังให้กับผู้บูชาได้แล้วค่ะ
นอกจากมหายันต์รวยของท่านอาจารย์ไพโรจน์แล้วนะคะ ท่านอาจารย์ยังมีวัตถุมงคลนะคะ ให้พี่ๆนะคะ ได้สามารถบูชากันได้อีกมากมายเลยค่ะ โดยที่เริ่มปัจจัยตั้งแต่หลักร้อยก็มีนะคะ
ถ้าหากใครนะคะ อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือว่าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองในดวงชะตาชีวิตนะคะ ติดต่อปุ้มกับคุณแอนได้เลยนะคะ ยินดีให้รายละเอียดทุกท่านเป็นอย่างดีค่ะ